ให้พูดถึงละครร่านดอกงิ้วนิดนึงค่ะ เรื่องนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะแม่
อ๋อเรื่องนี้นะคะ แค่ฟังชื่อเรื่องก็ทราบแล้วนะคะ ร่านดอกงิ้ว งานนี้จัดเต็มทุกคนนะทุกคนมาเพื่อฟาดฟันกันเลยนะคะ
อืม
คือเรื่องนี้มีทั้งความแซ่บแซ่บครบรสคือสะใจ
อือฮึ
มันมากเลยใช่ไหมคะน้องยุ้ยอ่านบทแล้วเป็นไงคะ
มันมากค่ะ เราจะร่านพร้อมกันทั่วประเทศค่ะก็คืออ่านแล้วก็แบบพร้อมร่านแล้วใช่ไหม
พร้อมไหมคะทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วจะบอกว่าบทสนุกมากบทสนุกมากดราม่าสุดเข้มข้นสุดแล้วก็ด้วยการรวมตัวของพวกเรายูเชื่อว่าพวกเราเนี่ยจะแบบจะตั้งใจทำกับเรื่องนี้ให้เต็มที่แล้วก็รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องมีความสุขกับผลงานของเราแน่นอนค่ะ
แต่พี่ยุ้ยหลายคนก็จะเห็นบทแบบเป็น
ค่ะ
นางเอกเจ้าน้ำตาแต่เรื่องนี้แบบถือว่าพลิกครั้งใหญ่เลยไหมคะ
อ่าฮะ เรื่องนี้ก็ยังคงมีความเจ้าน้ำตาอยู่ด้วยเพราะว่าเรื่องนี้มีความดราม่าแต่ว่าจะมีความเข้มข้นจะไม่ได้เจ้าน้ำตาแบบโดนทำร้ายอ่ะเรื่องนี้จะแบบกลับมาเอาคืนใครทำทำตอบไม่กลัวใครทั้งสิ้นแล้วก็เหมือนกลับมาแก้แค้นโดยตรงแล้วก็เรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเรื่องแรกด้วยที่ยุ้ยได้มาร่วมงานกับช่อง8ต้องขอบคุณพี่เล็กน้อยนะคะขอบคุณผู้บริหารทุกคนขอบคุณช่อง8ด้วยที่ให้ยุ้ยได้รับเล่นเรื่องนี้เพราะบทเรื่องนี้คือแบบดีมากดีมากๆแล้วเชื่อว่าทุกคนก็จะต้องชอบกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
พี่เบนคะเรื่องนี้ต้องมาฟาดฟันกับพี่ยุ้ยนะคะพี่
ค่ะ โหถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยค่ะ ที่แบบได้เล่นละครกับพี่ยุ้ยนะคะ ก็น่าจะตื่นเต้นดีค่ะ เพราะว่ายังคุยกับพี่ยุ้ยอยู่เลยค่ะว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เราจะได้แบบเล่นละครด้วยกัน
อยากร่วมงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เนี่ยได้ร่วมงานด้วยกันแล้วค่ะ
ใช
ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆค่ะ
่
แล้วก็กับพี่ๆนักแสดงนะคะ อย่างพี่นี่น้องใหม่ของเราออยธนา แล้วก็ทันธนากร นี่น้องใหม่ในวงการเดี๋ยวก่อนทำไมเป็นหันไปแล้วทุกคนแบบทำหน้า
น้องใหม่ทั้งนั้นเลย
ก็แล้วแต่ แล้วนี่กับคนนี้เลยพี่บีมด้วยนะคะ พี่บีมน้องทอยด้วยค่ะก็ถือว่า
ค่ะ
ได้แล้วก็บทบาทมันก็จะแบบแตกต่างจากเรื่องอื่นด้วยค่ะ เพราะว่าแซ่บมากๆเรื่อง
อืม
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้ร้ายมาก
นี้หนู โอ้โหสุดๆเรื่องนี้ร้ายแบบสุดๆค่ะ แต่ดี
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่พี่ใช่ร้ายสุดๆแหละ
คนละเรื่องมั้ง
เรื่องนี้แหละเรื่องเดียวกัน แต่ว่าก็ดีใจนะคะ นี่บอกพี่เล็กน้อยแล้วนะ บอกว่าหนูจะมีบอดี้การ์ดด้วยนะ หนูดีใจมากนะเรื่องนี้หนูบอกแล้วว่าขอแบบว่าแซ่บๆเดินข้างหนูนี่จะต้องแบบกล้ามเป็นมัดๆ
เอ้ ยอันนี้คือส่วนตัวละ
ขอแล้วแหละขอนิดนึงขอนิดนึงขอหน่อย
อ่าค่ะ
พี่ออยพูดดีมากค่ะ
ครับยังครับ
อ๋อ
ก็ เรื่องนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะตรงข้ามกับตัวเองมากๆครับ <laughs> ก็ต้องคอยดูนะครับว่าจะ แสบแค่ไหนครับก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยขาวสักทีเดียวเนาะ เราสองคนเนาะเทาๆและเกือบดำนะฮะ <laughs> ครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ครับผมครับก็เรื่องนี้ก็
ค่ะพี่ทันค่ะ
ถือว่าพลิกบทบาทเลยครับผมทุกที่จะเห็นเล่นแต่แอคชั่น
อ๋อใช่
ลุยลุยบูบูนะครับเรื่องนี้อย่างที่พี่ออยบอกครับเราเป็นคนเทาๆครับแต่ผมจะทางดำหน่อยนะครับพี่ ครับแซบแน่นอนครับมีฉากแบบแซบๆอีกหลายฉากเลยครับอยากให้ติดตาม
หนูขอถามเลยสิเนาะเนาะเขินว่าเล่นด้วยกันอ่ะไอ้
ครับผม เอ
เขินว่าเขินว่า
อ
ถ้าเป็น love scene ถ้าเป็น
ก็นิดๆ นะครับพยายาม
love scene ขอไม่เล่นจริงนะคะ
เออ
ทุกวันนี้พยายามซ้อมอยู่ที่บ้านครับบท love scene
โอ๊ ยเอาเว้ย
love scene <laughs> ใช่ แล้วเรื่องนี้เรามีแมทธิวอีกคนแมทธิวดีน
อ๋อ
แมทธิวดีนครับซึ่งจะเข้าฉากกัน3คนตลอดอยู่แล้วฮะเขาก็จะมี love scene กันอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
เลิฟซีนสามคน
ใช่ครับเฮ้ย
แล้วสิอ่ะ เฮ้ยสามคนจริงๆเหรอ
ก็บอกแล้วไงแซ่บมากเรื่องนี้เดี๋ยวรอ
อ๋
อ๋
ชมครับ
อ
อ
นะ
จะหึงไหมคะเพราะเขาต้อง love scene กับหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
เอ อหึงไหมหึงไหมหึงไหม
ไม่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 ครับไม่
เข้าใจแล้วเข้าใจว่าเป็นงาน
แน่ใจเหรอนี่จิกจิกจิกเท้าอยู่เลยเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับไม่ ทีหลังรับเรื่องอะไรก็บอกนะ
เนี่ย เอ๊ะ
ไม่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 ก็คืองานนะครับเราก็ดีใจครับที่วันนี้เราเหมือนแบบกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับโอ้
กลับบ้านนะ
พี่ๆน้องๆทุกคนครับผมโตมากับ RS ครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาที่ฝั่งนี้บ้าง
ถึงเลยครับ
เอาไปเลยครับ
มาฝั่งน้องนะคะ
เอาไปด้วยไหมเอาไปด้วย
เดี๋ยวได้ไหมคะ
อันนี้เลยค่ะ
น้องนนนี่ค่ะเรื่องนี้ต้องเล่นเป็นลูกสาวพี่ยุ้ยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมงานกับทุกคนแล้วก็พี่ยุ้ยค่ะ ก็เป็นลูกสาวของพี่ยุ้ยก็เรื่องนี้ก็ มันเป็นอายุตั้งแต่ช่วงเด็กๆยันถึงโตๆอะค่ะ ก็มีหลายบทบาทมาก มีทั้งแบบดราม่าแล้วก็เป็นเด็กที่ เหมือน
มีปัญหา
มีปัญหาขั้นสุดเลยอะค่ะใช่แบบเจอปัญหาแล้วก็อยากเรียกร้องความสนใจจากแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถูกส่งไปเรียนต่างประเทศไม่ได้เจอกันไม่ได้รับความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องก็ต้องมาดูว่าเราจะเกรี้ยวกราดหรือยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะก็มีทุกอารมณ์ค่ะ
ที่น้องพลอยบ้างเรื่องนี้ต้องเป็นครั้งแรกกับทางช่อง
ครับ ครับผมเป็นการร่วมงานครั้งแรกกับทางช่อง8ครับก็ดีใจที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรได้รับโอกาสครับก็ฝากด้วยนะครับ
ในเรื่องต้องเป็นใครยังไงคะน้องพลอย
ในเรื่องก็เล่นเป็นโยธินครับคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คนน่าจะจับตามองเพราะว่าผมก็จะเข้าคู่กับน้องนนนี่ด้วยยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
พี่บีมค่ะเรื่องนี้ค่ะได้รับบทเป็นอันนบ
ครับผมใช่ครับใช่ครับอันนี้เล่นกับเด็กๆฮะ
เด็กๆวัยเดียวกัน
เป็นวัยเดียวกัน อะไรที่สุด
เด็ก
เด็กๆเด็กๆเด็กๆก็จริงๆก็คือเป็นคนที่แอบรักนางเอกอยู่ ก็เป็นเหมือนเป็นผู้ชายแสนดีคนหนึ่ง
จะสมหวังในเรื่องไหมคะพี่ว่าต้องแบบรักเขาข้างเดียว
มันต้องตามไปลุ้นในละคร
ใช่ ต้องตามลุ้น
นะคะสุดท้าย
ค่ะ
ให้พี่ยุ้ยฝากละคร
พี่ยุ้ยค่ะพี่ยุ้ย ได้ค่ะ ก็เป็นเรื่องแรกของพวกเราหลาย ๆ คนนะคะ ที่ได้มาร่วมงานกันรู้สึกดีใจและยินดีมาก ๆ แล้วบอกได้เลยว่า อันนี้กล้า confirm เลยว่าแค่บทก็สนุกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาเล่นเนี่ยพวกเราจัดเต็มกันแน่นอน ไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรอติดตามฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็รับรองว่าจะมีความสุขกับผลงานเรื่องนี้ของเราแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ